สวัสดีครับ ผมคิดว่าหลายคนนะครับน่าจะได้เห็นคลิปของคุณ Esther Jeong นะครับซึ่งเขาเนี่ยไปฉีด Juvelook Volume ที่เกาหลี แล้วต่อมาเกิดตาบอดข้างซ้ายแบบถาวร วันนี้นะครับผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นได้นะครับ ความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ผิดพลาดตรงไหน เราจะป้องกันได้อย่างไร และที่สำคัญสมมุติว่ามันเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมาจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ เราจะมีวิธีในการดูแลเบื้องต้นอย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ คุณเอสเตอร์เนี่ยนะครับเขาก็เกิดที่ประเทศเกาหลีครับ แต่เขาไปโตที่อเมริกา แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาตั้งแต่ สอง ขวบ แต่งงานที่นั่นนะครับ อาชีพของเขาเนี่ยเขาเป็นศิลปินที่ทำเรื่องของเครื่องปั้นดินเผานะครับ ซึ่งก็โด่งดังแล้วก็สายตาเนี่ยจำเป็นต่องานที่เขาทำมาก ๆ เลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยกรณีนี้จึงเป็นกรณีที่น่าเศร้ามากเลยนะครับ แล้วก็คงจะมีผลต่อชีวิตของคุณเอสเตอร์ต่อไปในอนาคตอย่างแน่แท้นะครับ คุณเอสเตอร์เนี่ยวันหนึ่งเขารู้สึกเอออยากจะไปเกาหลี แล้วก็อยากจะไปฉีดหน้านะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองดูอ่อนเยาว์นะครับ เขาก็เลยศึกษาไปเจอตัวหนึ่งชื่อว่า Juvelook Volume นะครับ แล้วก็ศึกษาด้วยว่าคุณหมอคนไหนที่น่าเชื่อถือมากที่สุด หลังจากนั้นเขาก็บินไปเที่ยวเกาหลีกับสามี แล้วก็ไปทำการฉีดหน้า แต่ในขณะที่กำลังฉีดอยู่ใกล้ตาข้างซ้ายนั้น อยู่ๆเขาก็เกิดอาการตามัวข้างซ้ายอย่างฉับพลันครับ เขาก็ทักท้วงคุณหมอที่เขาฉีดแล้ว แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก อันนี้เนี่ยคงจะเป็นผลข้างเคียงจากยาชาเฉพาะที่ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ เขาก็เชื่อคุณหมอเขานะฮะ ถึงแม้ว่าเขาจะทักท้วงไป สองสาม ครั้งนะครับ คุณหมอก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงการรักษา แล้วก็ยังคงฉีดให้จนจบ หลังจากฉีดเสร็จนี่นะครับ เขาก็ให้นั่งพักสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็บอกว่าโอเค คุณกลับไปนอนพักที่บ้านได้นะ เดี๋ยวมันก็หาย ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นไม่หายครับ ตาข้างซ้ายเนี่ยมันมีปัญหาเหมือนกับว่าคุณมีพิกเซลซึ่งมันเสียไปอ่ะ เวลาที่เราเจอจอจอคอมพิวเตอร์ จอมือถือที่มันมีพิกเซลที่มัน dead pixel ที่มันเสียไปเป็นจุดดำๆอยู่ที่หนึ่งนะครับ เขาก็เลยกังวลมากรีบไปโรงพยาบาลครับ ปัญหาคือโชคร้ายซ้ำซ้อนไปถึงโรงพยาบาลแล้ว แต่ช่วงนั้นหมอประท้วงทั้งประเทศครับ เพราะว่าเขามีปัญหาอะไรสักอย่าง ทีนี้พอประท้วงทั้งประเทศทำให้หมอเนี่ยไม่พอ แล้วเขาจะรับเป็นคนไข้ก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นจะต้องผ่าตัดควักลูกตาออก ปัญหาคือคุณเอสเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้จำเป็นจะต้องถึงขั้นควักลูกตาออก แต่หมอเนี่ยไม่มี ดังนั้นแล้วเนี่ยเขาจึงไม่ได้เจอหมอตาครับ กว่าจะได้เจออีกทีนึงเนี่ยสายไปเสียแล้วครับ ตาของเขาข้างซ้ายบอดถาวร แล้วคุณหมอเนี่ยวินิจฉัยว่าเป็นโรค BRAO Branch Retinal Artery Occlusion หรือเป็นแขนงของเส้นเลือดที่เอาไว้เลี้ยงจอประสาทตาแขนงหนึ่งเนี่ยมันมีการอุดตันไปจาก Juvelook Volume นะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมขอเล่าเป็นฉากๆไปเลยแล้วกันนะครับ ขอเริ่มต้นก่อนว่า Juvelook Volume เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ Juvelook เนี่ยนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันมี Juvelook ธรรมดาแล้วก็ Juvelook Volume นะครับ Juvelook Volume เนี่ยจะประกอบไปด้วย Hyaluronic Acid นะครับหรือไฮยาที่เราเรียกกันนั่นแหละครับ ร่วมกับอีกตัวหนึ่งคือ พี ดี แอล แอล เอ หรือ Poly D และ Poly L Lactic Acid นะครับตัว Hyaluronic เนี่ยมันเป็นสารเติมเต็มนะครับเหมือนเป็นฟิลเลอร์แล้วนี่แหละนะครับแต่ตัวที่เป็น พี ดี แอล แอล เอ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว Biostimulator เพื่อที่จะไปกระตุ้นคอลลาเจน ดังนั้นเนี่ยผลของการฉีด Juvelook Volume จริงๆที่ควรจะเป็นนะครับคือตัว Hyaluronic Acid เนี่ยมันจะไปทำให้เกิดการเติมเต็มเหมือนการเติมฟิลเลอร์เข้าไปตรงๆเราจะเห็นผลเดี๋ยวนั้นเลยนะครับในขณะที่ตัว พี ดี แอล แอล เอ ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่เห็นผลทันทีแต่มันจะไปเห็นผลในอนาคตเนื่องจากว่ามันจะมีการกระตุ้นคอลลาเจนให้เกิดการสร้างขึ้นมาได้นะครับ ปัญหาที่แตกต่างกันอย่างหนึ่งระหว่าง Juvelook ธรรมดากับ Juvelook Volume เนี่ยนะครับ Juvelook Volume เนี่ยคือมันจะมีอนุภาคที่ใหญ่กว่าดังนั้นมีโอกาสที่จะเกิดการอุดตันได้ง่ายกว่านะครับและถ้าอุดตันมันจะอุดตันแบบค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นเลยทีเดียวเพราะว่าขนาดมันใหญ่กว่านะครับแล้วก็ปริมาตรของมันน่าจะเยอะกว่าด้วยนะครับก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะเกิดการอุดตันมากกว่าปกติได้นะครับ เขาก็ เลือกที่จะฉีด Juvelook Volume นะครับปัญหาของ Juvelook Volume อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่สามารถที่จะมียาไปสลายมันได้ครับ โดยปกติฟิลเลอร์ที่เราไปฉีดกันเนี่ยมันจะเป็นสาร hyaluronic acid ซึ่งสมมุติว่าเราฉีดแล้วมันไปอุดตันเส้นเลือดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนั้นเราจะสามารถฉีดเอนไซม์ชื่อว่า hyaluronidase ไปสลายมันได้แต่ ในกรณีของ Juvelook Volume นั้นมันประกอบไปด้วย hyaluronic acid ซึ่งมันสลายได้นะแต่มันก็จะมี พี ดี แอล แอล เอ ซึ่งไม่มียาอะไรที่ไปสลายมันได้เลยครับนี่แหละครับที่คือปัญหา ต่อมานะครับ เขาก็ทำการฉีดนะฮะ ตอนขณะฉีดเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณหมอที่เขาฉีดนะครับ มันคือเขาจะต้องเข้าใจในวิธีการฉีดแล้วก็บริเวณที่จะต้องฉีดเพราะว่ามันมีความเสี่ยงทั้งนั้นเวลาที่เราทำอะไรกับใบหน้าเราและนี่แหละครับคือเหตุผลที่คุณจะต้องเลือกคุณหมอที่เข้าใจจริงๆในด้านของใบหน้าและที่สำคัญครับเส้นเลือดของแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วย วันนี้เนี่ยผมจะเอาให้ดูว่าเส้นเลือดที่หน้าคนเราเนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะครับ หน้าคนเราเนี่ยบริเวณที่เราต้องระวังมากๆในการฉีดอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถอุดตันเส้นเลือดได้นะครับมีที่บริเวณหน้าผากนะครับหรือที่ภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่า glabella นะครับบริเวณตรงใกล้จมูกนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงร่องน้ำหมากตรงนี้เป็นบริเวณที่มีเส้นเลือดและเราต้องระวังมากๆนะครับโดย ถ้าจะฉีดตรงบริเวณนี้นะครับคุณหมอจะต้องมีความเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ประสบการณ์ที่สูงแล้วก็ต้องมีความระมัดระวังที่ดีด้วยนะครับ เส้นเลือดที่มันไปเลี้ยงลูกตาเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดอาการตาบอดอย่างกรณีของคุณเอสเตอร์เนี่ยนะครับ มันจะมี สี่ เส้นหลักๆนะครับ เส้นแรกคือ facial artery นะครับ เส้นเลือดแดงที่วิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ตาได้ infraorbital artery คือเส้นเลือดที่มันอยู่แถวนี้นะครับ ตรงใต้ตา supraorbital artery คือที่อยู่เหนือตา และ supratrochlear artery ซึ่งอยู่ตรงหัวตาตรงนี้ เส้นพวกนี้มันจะวิ่งเข้าไปตรงบริเวณหลังลูกตา แล้วก็เลี้ยงจอประสาทตาครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณฉีดอะไรแล้วบังเอิญมันเข้าไปในเส้นเลือดพวกนี้เนี่ย มันสามารถที่จะลอยไปอุดตันแขนงของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงจอประสาทตาได้ และนั่นแหละครับที่ทำให้เกิดอาการตาบอด และไม่ไม่แค่นั้นนะครับ คือโดยทั่วไปเนี่ย ถ้ามันมีการอุดตันเกิน สอง ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับ บริเวณที่เลี้ยงด้วยเส้นเลือดเส้นนั้นจะตายถาวรเลยครับ ไม่สามารถแก้ไขกลับมาได้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับมันก็แล้วแต่ ดังนั้นเรื่องของเวลาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ต้องให้ความระมัดระวังและรีบรักษาเป็นอย่างมากนะครับ กรณีของคุณเอสเตอร์นั้นโชคร้ายครับ เพราะว่าคุณหมอเขาก็ไม่ได้สงไม่ได้สังเกตตรงนี้ไม่ได้สนใจ แล้วก็ปล่อยจนกระทั่งเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ โดยทั่วไปอ่ะโรคนี้ถ้ามันจะเกิดนะครับ มันจะเกิดขึ้นได้ชัดเจนที่สุดคือทันที ตาคุณจะมัวทันที ถ้าเป็นแบบนี้ใช่แน่ๆ ต้องมีอะไรไปอุดตันที่เส้นเลือด และมันไม่ใช่ผลข้างเคียงจากยาชาแน่นอน ยาชาไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยตามองไม่เห็นนะครับ มันไม่ได้ทำให้ตาคุณมองไม่เห็นนะ มันไม่ได้ไปอุดตันไม่ได้ไปทำอะไรครับ มันทำให้แค่ชาอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้ามีการไปอุดตันเส้นเลือดเนี่ยคุณจะมองไม่เห็นแบบทันที และมันจะไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการปวดใดๆทั้งสิ้น มันจะแค่มืดในส่วนบริเวณที่เส้นเลือดนั้นไปเลี้ยงเท่านั้นนะครับ มันเป็นกรณีแบบนี้ ดังนั้นกรณีนี้คือพลาดตั้งแต่ตอนที่ฉีดเข้าไปแล้วนะครับ แล้วคุณเอสเตอร์เนี่ยมีการร้อง สองสาม ครั้งแล้วบอกว่าเฮ้ยตามันมัวนะมันแน่เหรออะไรเงี้ย แต่เขาก็เชื่อใจคุณหมอแล้วก็ปล่อยให้ทำต่อไปนะครับ แล้วคุณหมอคนนี้เขาก็บังเอิญไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจในตรงนี้ทำให้ปล่อยคุณเอสเตอร์กลับบ้านแทนที่จะส่งไปโรงพยาบาลนะครับ เพื่อรักษาภาวะนี้ ขั้นตอนการฉีดเนี่ยนอกเหนือจากบริเวณที่เราต้องระวังดังกล่าวแล้ว ยังมีสิ่งที่เราต้องให้ความสนใจนั่นก็คือเข็มครับที่จะใช้ฉีด เข็มที่จะใช้ฉีดเนี่ยมันมี สอง แบบครับ แบบแรกเป็น needle อีกแบบหนึ่งเป็น cannula นะครับ needle กับ cannula มันมีความแตกต่างกันตรงนี้นะครับ เราจะใช้ cannula เป็นหลัก เพราะว่า cannula เนี่ยปลายมันจะทู่นะครับ แล้วตัวของ cannula เนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่น flexible โค้งงอได้นะครับ มันจะทำให้มันไม่ค่อยทะลุหลาย ๆ บริเวณนะครับ ถ้าทะลุหลายบริเวณมันก็จะมีโอกาสที่จะเข้าเส้นเลือดได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเราก็จะใช้ตัว cannula เป็นหลักนะครับ เนื่องจากว่าข้อแรกหัวมันทู่โอกาสเข้าเส้นเลือดน้อยนะครับ ตัวมันเองมีความ ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ มันก็จะไม่ค่อยแทงโดนบริเวณต่างๆ แล้วก็ไม่ค่อยเกิดปัญหาเรื่องของการฟกช้ำ เรื่องของการบาดเจ็บเนื้อเยื่อบริเวณนั้นนะครับ ดังนั้นก็จำเป็นจะต้องใช้ตัวนี้ แต่ปัญหาของการใช้ cannula ก็คือ เนื่องจากว่ามันมีความยืดหยุ่นสูงบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงไปบริเวณที่เราอยากจะฉีดก็ได้ บางคนเขาก็เลยใช้ลักไก่ใช้เข็มแบบ needle ซึ่งมันจะเป็นเข็มที่แข็งเป็นเหล็กปลายแหลม แทงเข้าไปตรงไหนมันก็โดนตรงนั้นนะครับ ซึ่งไอ้แบบนี้นี่แหละ โอเค ถึงมันจะกำหนดได้ว่ามันจะทำให้สิ่งที่เราจะฉีดเนี่ยมันไปตรงไหน แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะแทงทะลุเข้าไปในบริเวณที่เราไม่อยากจะให้มันเข้าไปก็ได้นะครับ นั้นเรื่องของการเลือกชนิดเข็มเนี่ยมันจึงมีความสำคัญมากๆ และไม่เพียงแค่นั้นครับ ในขั้นตอนการฉีดยังต้องมีความระมัดระวังมากกว่านั้นอีก คือข้อแรกนอกเหนือจากบริเวณที่เราต้องระวังเส้นเลือดเมื่อกี้แล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่เราแทงเข้าไปก่อนที่เราจะฉีดอะไรเข้าไปนะครับ เราต้อง ถอยเข็มเสมอ เราต้องดูดหรือเรียกว่า aspirate เพื่อจะดูว่ามันมีเลือดตามออกมาไหม ถ้ามันมีเลือดตามออกมาแปลว่าขณะนั้นเข็มอยู่ในเส้นเลือดห้ามฉีดครับ มิฉะนั้นจะมีโอกาสที่เกิดกรณีแบบนี้ได้ และถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ในเส้นเลือด เวลาที่เราฉีดเนี่ยจะต้องฉีดให้ช้าที่สุด ช้าที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณฉีดด้วยความเร็วความแรงเนี่ย มันอาจจะมีโอกาสที่ดันของที่อยู่ในตัว syringe ของเราเนี่ยเข้าไปในเส้นเลือดได้โดยตรง แล้วก็ทำให้ตาบอดได้ นะครับ จะเห็นได้ว่าเราต้องมีความระมัดระวังหลายขั้นตอนเลยทีเดียว ตั้งแต่บริเวณที่เราจะฉีด เลี่ยงเส้นเลือดต่างๆนะครับ แถมเส้นเลือดแต่ละคนมันก็ยังไม่เหมือนกันอีกต่างหากนะ ชนิดเข็มที่เราต้องเลือก เราต้องเราต้อง draw เข็ม เราต้องดึงดึงดูดเข็มเพื่อดูว่าเรามีเลือดตามมาไหม แล้วเวลาฉีดก็ต้องฉีดช้าๆ และแถมเราต้องสังเกตอาการคนไข้ ถ้ามีอาการตามัวต้องหยุดทันทีครับ ต้องหยุดทันที ทีนี้ครับ ถามว่าสมมุติ เกิดอาการแบบนี้ตามัวขึ้นมาทันที แล้วเราจะแก้ไขยังไงได้บ้าง เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ในคลินิกแพทย์ความงามเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคลินิกที่ได้มาตรฐานเนี่ยเขาจะมีตัวที่ใช้สลายฟิลเลอร์อยู่ที่นั่น แต่ว่าที่อื่นก็อาจจะไม่มีก็ได้ อย่างไรก็ตามนะครับ แน่นอนว่า เรื่องของความฉุกเฉินทางตาเนี่ยหลายคนหลายคลินิกเนี่ย มีแค่ที่สลายฟิลเลอร์แต่ไม่มีอย่างอื่น และอย่างที่บอกครับ Juvelook Volume เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ hyaluronic acid ซึ่งมียาสลายมัน แต่มันมี พี ดี แอล แอล เอ อยู่ในนั้น ซึ่งมันสลายไม่ได้ สิ่งที่จะต้องทำนะครับ ประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆ ดังนี้นะครับ แล้วทุกคนสามารถที่จะทำได้ทั้งคนไข้และหมอ วิธีแรกถ้าเป็นอาการตามัวแบบนั้น แล้วเราสงสัยนะครับว่าเป็น branch retinal artery occlusion นะครับ อ๋อเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูก่อนว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ภาพ branch retinal artery occlusion เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูอันนี้เป็นภาพที่ เราส่องเข้าไปในลูกตานะครับ หมอก็จะส่องเข้าไปในลูกตาดำเพื่อไปดูจอประสาทตาข้างหลังนะครับ ตรงกลมๆที่เขียนว่า optic disc นะครับ ตรงบริเวณนั้นเนี่ยจะเป็นขั้วจอประสาทตาของเรา ซึ่งเป็นบริเวณที่เส้นประสาทตาเรามันโผล่มานะครับ ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันก็เป็นบริเวณเดียวกับที่เส้นเลือดเลี้ยงจอประสาทตาหรือ retinal artery มันออกมาด้วยนะครับ เส้นเลือดพวกนี้จะแตกแขนงออกไปตามมุมของตาต่างๆนะครับ แล้วแขนงใดแขนงหนึ่งเนี่ยถ้ามันอุดตันก็จะเกิดอาการแบบกรณีของคุณเอสเตอร์ ซึ่งผมได้ทำรอยประไว้ให้ดูแล้วว่าบริเวณที่มันดูขาวกว่าบริเวณอื่นเนี่ยคือบริเวณที่ขาดเลือดจากการที่เส้นเลือดตรงนั้นมันโดนอุดตันนะครับ แล้วก็มีกลมๆสีแดงอันนึงซึ่งอยู่ใต้บริเวณนั้น ตรงนั้นเนี่ยบอกได้ว่ามันเป็นบริเวณที่เป็นบริเวณปกติของร่างกายนะครับ เราจะเรียกมันว่า macula นะครับ macula เนี่ยเป็นบริเวณที่ ทำให้เราเห็นมองเห็นที่มันอยู่ตรงกลางลานสายตาเป๊ะๆหรือที่เราเรียกว่า central vision นะครับ ตรง macula เนี่ย ส่วนกลางของ macula มันจะมีรอยบุ๋มเล็กๆหรือก็ fovea ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันจะมีเซลล์ชนิดหนึ่งเรียกว่า cone cell นะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินครับ cone cell เนี่ยก็เป็นเซลล์ของตาที่มันเอาไว้รับพวก สีต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ เรามองเห็นตรงกลางชัดที่สุด fovea เนี่ยมันจะมีความหนาแน่นของ cone cell สูงมากๆทำให้บริเวณเวลาที่เรามองไปข้างหน้าเนี่ยเราจะสังเกตว่าตรงที่ชัดที่สุดในบรรดาภาพของเราเนี่ยคือข้างหน้าตรงกลาง แต่ถ้าเป็นข้างๆมันจะมัวมัวไม่ค่อยชัดเท่ากับตรงกลางนะครับ นี่คือเหตุผลนะ นั้นภาพนี้แสดงให้เห็นถึงว่า มันมีการอุดตันของเส้นเลือดเส้นหนึ่งที่เป็นแขนงของ retinal artery ทำให้บริเวณนั้นนะมันขาดเลือดกลายเป็นวงสีขาว ถ้ารักษาไม่ทันไอ้วงสีขาวเนี่ยมันก็จะขาดเลือดแล้วสุดท้ายมันก็จะตายถาวร ซึ่งถ้ามันตายถาวรจะไม่มีทางที่จะทำให้มันกลับมาเป็นแบบเดิมได้ บริเวณไหนที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็นตรงนั้นก็จะกลายเป็นพิกเซลซึ่งมันเหมือนเป็น dead pixel คุณจะมองตรงนั้นไม่เห็นนะครับ เหมือนกับว่าคุณมองไปแล้วเนี่ยมีก้อนดำๆลอยอยู่ก้อนหนึ่งอะมองอะไรไม่เห็นตรงนั้นนะครับ มองอะไรไม่ได้เลย จะเห็นแค่รอบๆบริเวณนั้นเท่านั้นนะครับ นี่คือปัญหานะ แล้วคุณกรอกตาไปทางไหน มันก็จะไอ้เม็ดดำๆเนี่ยก็จะตามคุณไปทางนั้นด้วยนะครับ ทีนี้กลับมาถึงว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกที่ทำได้เลยในคลินิกนะครับ คือการนวดลูกตา นะหรือ ocular pressure ครับ การนวดลูกตาเนี่ยเป้าหมายของมันคือการที่ ตอนที่เรากดเข้าไปลูกตาเนี่ยนะครับ มันจะเพิ่มแรงดันในลูกตานะครับ เพื่อที่จะทำให้ไอ้เศษฟิลเลอร์หรือตัว Juvelook ตัวนี้นะครับ หลุดไปอุดตรงส่วนปลายแทนที่จะอยู่ส่วนต้นนะครับ เส้นเลือดเส้นหนึ่งเนี่ยมันยาวๆถูกไหมครับ ถ้าเกิดอุดตรงต้นน้ำเนี่ยปลายน้ำทั้งหมดมันจะขาดเลือด แต่ถ้าเกิดคุณสามารถดันไอ้ตัวอุดเนี่ยให้มันไปอยู่ที่ปลายน้ำได้ บริเวณที่มันจะขาดเลือดก็จะเล็กลงนะครับ นี่คือเหตุผลที่เราต้องทำการนวดลูกตาหรือ ocular massage นะครับ วิธีในการทำนะครับ สมมุติผมเป็นตาข้างซ้ายเหมือนกรณีคุณเอสเตอร์ ให้หลับตาข้างนั้นนะครับ และใช้หนึ่งนิ้ว หนึ่งมีหลายคนนวดเราไม่ถูกต้อง อันนี้คือผมไปอ่านมาในราชวิทยาลัยจักษุแพทย์ของอเมริกาเลยครับ ว่าเขาทำกันยังไงแน่ เพราะผมก็ไม่เคยที่จะเห็นเขาทำจริงๆใน ในในคนไข้จริงๆ แต่ว่าสมัยก่อนก็เคยเรียนมาสมัยที่ยังเป็นนักเรียนแพทย์อยู่นะวิธีในการทำคืออย่างนี้ หลับตาข้างนั้นนะครับ เอานิ้วหนึ่งนิ้วนะครับ กดไปที่ข้างตาอย่างนี้ กดไป นะฮะ กด ห้าถึงสิบห้า วินาที พอถึง สิบห้า วินาทีหรืออะไรเงี้ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วปล่อยฉับพลันนะครับ อย่างเงี้ยปล่อยฉับพลันแล้วทำใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยฉับพลัน คุณทำ ห้าถึงสิบห้า วินาทีนะครับ แล้วทำอย่างเงี้ยไปประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาที ถ้ามันได้ผลนะครับ มันจะเริ่มเห็นชัดขึ้นในบริเวณนั้นทันที ในระหว่างที่รอการส่งไปโรงพยาบาล ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้นิ้วเดียว ไม่ได้ใช้ฝ่ามือนะครับ ใช้ฝ่ามือมันอาจจะเพิ่มแรงดันได้ไม่ดีเท่ากับการใช้นิ้วนิ้วเดียว นะ กดเข้าไปอย่างนี้นะ หนึ่งถึงห้า แล้วปล่อย หนึ่งถึงห้า แล้วปล่อย อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ห้าถึงสิบ นาที หรือจนกว่ามันจะเริ่มดีขึ้น และ สิ่งที่เขาทำได้ในขณะนั้น คือเนื่องจาก Juvelook Volume เนี่ยมันมี Hyaluronic Acid อยู่ในนั้น การฉีดตัวสลายฟิลเลอร์ ก็คือตัว Hyaluronidase มันอาจจะพอช่วยทุเลาอาการได้บ้าง ซึ่งตรงนี้คุณหมอควรจะรีบฉีดนะครับ ถ้าไปถึงห้องฉุกเฉิน แล้วไม่มีหมอตา สิ่งที่เราทำได้อีกอย่างหนึ่งครับ คือต้องพยายามลดความดันในลูกตาให้มันน้อยที่สุดนะครับ เพราะเราต้องคิดอย่างนี้ หลอดเลือดหลอดหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่มันมีอะไรไปอุดตันอยู่เนี้ย ถ้าเกิดว่า ตัวมันเองโดนความดันในลูกตาที่มันสูงเนี่ยอัดไว้ตลอดเวลา มันก็ยิ่งทำให้เลือดไม่สามารถไปสู่ส่วนปลายได้จริงไหมครับ การที่เราลดความดันในลูกตาแบบฉับพลันเนี่ยจะสามารถช่วยให้เลือดไปเลี้ยงส่วนปลายของบริเวณอุดตันได้ดีมากขึ้น แล้วยาที่เราจะใช้นะครับ มีทั้งหมด สอง ตัว ตัวแรกเป็นยากินชื่อว่า acetazolamide นะครับ ยาตัวนี้จริงๆผมก็เคยพูดไปแล้วแหละครับ เพราะว่ามันใช้ในกรณีรักษาต้อหิน แล้วก็ใช้ในกรณีที่เราจะขึ้นไปที่สูงๆนะครับ เพื่อป้องกัน altitude sickness นะครับ ซึ่งผมทำคลิปไปแล้วเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว ถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองไปค้นหาคลิปนั้นดูนะครับ วิธีในการใช้นะครับ คือกินเข้าไป ห้าร้อย มิลลิกรัมทันที และหลังจากนั้นทุกๆ สี่ ชั่วโมงนะครับ กิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ทุก สี่ ชั่วโมงไปเรื่อยๆ จนกว่าอาการจะดีขึ้นนะครับ ยาตัวนี้จะออกฤทธิ์เต็มที่ในเวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ฤทธิ์ของมันก็คือไปลดการสร้างสารน้ำในลูกตาที่เราเรียกว่า aqueous humor พอมันสร้างลดลงปุ๊บความดันลูกตาก็จะลดลงนะครับ อันนี้อันที่หนึ่งที่ต้องทำนะครับ อย่างที่สองเป็นยาหยอดตาชื่อว่า Timolol นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Timolol นะครับ Timolol เนี่ยมันเป็นยาที่ไปต้าน หรือตัวรับที่เราเรียกว่าเบต้านะครับ ตัวมันเองคือ non specific beta blocker ในขณะที่ตัว acetazolamide เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำงานโดยการ ยับยั้งเอนไซม์ชื่อ carbonic anhydrase นะครับหรือว่า carbonic anhydrase inhibitor นะครับแต่ตัว timolol เนี่ยเป็นยาหยอดนะครับหยอดลูกตา มันจะไปยับยั้ง beta receptor ทำให้ร่างกายทำให้ดวงตาเนี่ยไม่หลั่งน้ำข้างในหรือ aqueous humor ออกมานะครับลดการหลั่ง aqueous humor นะครับหยดก็คือหนึ่งหยดเลยทุก สิบสอง ชั่วโมงนะครับสองตัวเนี้ยมันจะทำงานร่วมกันในการรีบลดแรงดันในลูกตานะครับ timolol เนี่ยจะเริ่มออกฤทธิ์ในประมาณ สามสิบ นาที แต่ว่าผลของมันจะเต็มที่ในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ดังนั้นก็จะใช้ร่วมกันไปกับตัว acetazolamide นะครับสองตัวนี้ลดความดันในลูกตานะครับ การนวดลูกตาเป็นสิ่งที่เราทำได้ ตรงนี้เป็นวิธีที่ทำได้นะครับ แล้วแล้วการนวดลูกตาใครก็ทำได้นะครับ คนไข้ก็ทำได้ถูกไหมฮะ หมอก็ทำได้ ส่วนในยาสองตัวนี้จะต้องไปที่ห้องฉุกเฉินมันถึงจะมี เราไม่สามารถที่จะมีอยู่ในกระเป๋าได้นะครับ ส่วนว่าคลินิกไหนจะเอาตัวนี้ไปใช้หรือยังไงผมก็แล้วแต่ละกันครับ ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเออเรามีมาตรการในตรงนี้แค่ไหนนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับถ้าเป็นคลินิกที่เป็นระดับชั้นนำเขาอาจจะต้องมีมาตรการในตรงนี้เตรียมพร้อมไว้นะครับนั้นเราก็ต้องเลือกคลินิกที่เราจะไปไม่ใช่ดูที่ว่าเอ้ยราคามันถูกดี มีแถมมีโปรโมชั่นนะครับ มีอินฟลูเอนเซอร์มารีวิวแล้วบอกว่ามันดีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับสายตาของเราถ้าเสียแล้วเสียเลยนะครับ หน้าของเราถ้าเสียแล้วมันเสียเลย มันกู้คืนมาไม่ได้นะครับ ดังนั้นอย่าไปเอาแค่ว่าราคาถูกคุ้มตังอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องมีการดูแลในส่วนนี้ให้มันดีซะด้วยนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะโชคร้ายขึ้นมาก็ได้นะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยการรักษาเพิ่มเติมก็อาจจะมีบางคนใช้ตัว Hyperbaric Oxygen Therapy เพื่อที่จะเพิ่มแรงดันออกซิเจนในเลือดที่อยู่บริเวณลูกตานะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเลือดเนี่ยมันไหลผ่านจุดอุดตันไปได้น้อยมาก มันอาจจะมีแค่นิดเดียวที่ผ่านไปได้ แต่ถ้าเลือดที่ผ่านไปได้นิดเดียวเนี่ยมีปริมาณออกซิเจนที่สูงมากๆนะครับ มันก็อาจจะช่วยทำให้เซลล์ที่ได้รับเลือดน้อยลงเนี่ยยังคงได้รับออกซิเจนที่เพียงพอแล้วมันก็อาจจะไม่ตายนะครับอาจจะมีหมอตาบางคนนะครับมีการเจาะแล้วก็ดูดน้ำในลูกตาออกมาเพื่อจะลดความดันในลูกตาแบบฉับพลัน ซึ่งอันนี้หมอทั่วไปทำไม่ได้นะครับต้องเป็นหมอตาเท่านั้นที่ทำนะครับ เราจะเรียกว่าเป็น anterior chamber paracentesis นะครับ โดยลูกตาของเราเนี่ยมันจะแบ่งเป็นด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ คั่นโดยตัวเลนตานะครับ ด้านหน้าจะเรียกว่า anterior chamber ด้านหลัง posterior chamber นะครับ คุณหมอตาเนี่ยเขาจะสามารถเอาเข็มแทงเข้าไปใน anterior chamber แล้วดูดน้ำออกมาลดความดันลูกตาได้ ก็จะช่วยทำให้เรื่องของเลือดเนี่ยมันเดินได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมอตาเขาทำละนะครับ หรือบางคนอาจจะใช้วิธีอื่นเลเซอร์ผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยคงจะต้องเป็นหน้าที่ของผู้ที่เขาเชี่ยวชาญจริงๆนะครับ ดังนั้นที่พูดมาทั้งหมดวันนี้นะครับ ก็อยากจะมาอธิบายทุกคนฟังนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปเลือกใช้การฉีดอะไรสักอย่างเข้าไปที่หน้า ก็ควรจะต้องดูด้วยว่าคุณหมอที่เขาฉีดให้เราเนี่ยเขาจบมาทางนั้นโดยเฉพาะหรือเปล่านะครับ มีความชำนาญแค่ไหนนะครับ รวมทั้งคลินิกเนี่ยมีความพร้อมอย่างไรบ้าง สิ่งที่เราต้องระวังมากๆก็คือ ถ้าเมื่อไหร่เราไปเจอคลินิกที่บอกว่าเฮ้ยทุกอย่างราคาถูกมีการแถมมีโปรโมชั่นเยอะๆ ตรงนี้ระวังดีๆนะครับ เพราะมันอาจจะมีปัญหาตามมาก็ได้ และถ้ามีปัญหาตามมาสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนที่จะไปทำก็คือวิธีในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ถ้าสมมุติว่าเกิดมีอาการตามัวทันที อันนี้ต้องบอกหมอให้หยุดแล้วหยุดเลย ถึงแม้หมอบอกว่าฉีดต่อ คุณก็ต้องบอกว่าไม่ฉีดต่อแล้ว เพราะว่ามีโอกาสที่จะกลายไปเป็นภาวะแบบนี้ได้นะครับ ยังไงผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้คุณเอสเตอร์นะครับ เพราะว่าตอนนี้การใช้ชีวิตของเขาก็ลำบากมากขึ้นแน่ๆนะครับ แต่ก็จำเป็นจะต้องสู้ต่อไปนะครับ แล้วตอนนี้ผมเห็นว่าล่าสุดเนี่ยเขาลบคลิปที่เขาโพสต์ออกไปแล้วจาก Instagram แล้วก็ตัว TikTok ของเขานะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับกรณีการฟ้องร้องหรืออะไรหรือเปล่านะครับ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณเอสเตอร์นะครับ Esther, if you are hearing this video, I'm rooting for you and I hope the best for your recovery. I know that your vision might not be returning back to normal, but uh, you can still consider uh, yourself worthy for the world, and I hope that uh, your pottery um, remains top notch for the rest of your life and you can contribute greatly to your society. Thank, um, and God bless you. ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ